เปิบข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจิน เพื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกคนและคงคืนจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สัตว์ คำสาปกัน จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาด ทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดก้นมีเส้นเอ็น จึงแปรร่วงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สด คำสาปกัน
ความเชื่อที่ว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์มันอยู่ในกลุ่มกระจุกเล็กๆคนที่มีตังค์ซื้อก็อุดมสมบูรณ์ซึ่งคำถามก็คือมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนที่ไม่มีเงินจะซื้อเนี่ยท่านจะไปพึ่งระบบการผลิตแบบเดิมอย่างเงี้ยมันไม่ได้มั่นคงแล้ว วิกฤตมันรอบด้านทั้งสภาพแวดล้อมระบบผลิตที่ทำลายจนทำให้เกิดแล้งซ้ำซากท่วมซ้ำซากมาโดยตลอดในขณะเดียวกันเมล็ดพันธุ์ที่ชาวบ้านเคยเก็บได้ขณะนี้ก็รอพึ่งรัฐทั้งเรื่องน้ำทั้งแล้งทั้งน้ำท่วมทั้งเมล็ดพันธุ์นี่ก็รอพึ่งรัฐอย่างเดียวและบวกกับระบบการผลิตมันก่อหนี้สินไม่มีความมั่นคงเลยอันนี้อันตรายมากเศรษฐกิจที่เรียกว่า disruption เข้าไปเนี่ย คนที่ทิ้งท้องไร่ท้องนาหวังพึ่ง ระบบเศรษฐกิจระบบอุตสาหกรรมเนี่ยตกงานกันทยอยกันมา7 ปีเนี่ยพอเจอโควิดปังเข้าไปรอบที่1เนี่ยโอ้โหคนตกงานกันแล้วไม่มีอะไรจะกินบวกรอบ2เข้าไปเนี่ยก็ประเมินว่าคนตกงานเนี่ย ในประเทศนี่ น่าจะเฉียด10 ล้านคนอุตสาหกรรมที่มันเจ๊งลง หันกลับมาพึ่งภาคการผลิตมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วดูเหมือนว่าเมืองไทยจะไม่อดอยากแต่ว่าคนส่วนใหญ่กำลังจะกลายเป็นคนอดอยากแล้วก็เชื่อว่าเกษตรกรแม้จะเหลือน้อยลง12 ล้านคนโดยประมาณแต่คนภาคอุตสาหกรรมก็มากกว่า12 ล้านคนเรียกว่าเกินครึ่งไปอยู่ภาคอุตสาหกรรมไปอยู่ภาคบริการบางเมืองนี่ภาคบริการเนี่ยพอเจอโควิดปั้งปิดสนิทเลย แล้วในระดับUNเขาก็พยายามจะผลักดันทุกวิถีทางให้ผู้นำทั่วโลกลุกขึ้นมาเอาจริงเรื่องการผลิตอาหารเรื่องการสำรองอาหารทั้งปริมาณที่จะมีอย่างเพียงพอทั้งคุณภาพและกระบวนการผลิตที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมที่จะเอื้อต่อความมั่นคงทางอาหารรวมทั้งที่จะกระจายทั่วถึงได้อย่างไรอาหารมันมีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันไปกระจุกตัวอยู่กินทิ้งกินขว้างกลายเป็นขยะอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอย่างนี้เป็นต้นในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยอดอาหารอาจจะนำมาถึงความขัดแย้งในระดับโลกก็ได้แย่งชิงน้ำแย่งชิงที่ดินแย่งชิงเมล็ดพันธุ์กัน สุดท้ายก็แย่งอาหารกันกินเนี่ยการที่เราอยู่กับฐานที่มั่นของเราที่เป็นน้ำดีดินดี เมล็ดพันธุ์